ไมเคิลจอแดนหรือไมเคิลเจฟฟี่จอแดนเกิดเมื่อวันที่17กุมภาพันธ์พุทธศักราช2506เป็นนักบาสเกตบอลอาชีพสังกัดทีมชิคาโกบูลเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งในประวัติศาสตร์การกีฬาบาสเกตบอลปัจจุบันเลิกเล่นแล้ว ในวัยเด็กไม่เคิลเคยประสบอุบัติเหตุทางทะเลจนทำให้เพื่อนเขาเสียชีวิตแต่ตัวเองรอดมาได้จากนั้นเขาจึงไม่ชอบทะเลและการว่ายน้ำอีกเลย ไมเคิลเคยถูกตัดจากทีมบาสเกตบอลไฮสคูลที่เขาเรียนโดยจากนั้นเขาจึงข,ขงยันฝึกซ้อมอย่างหนักวันละหลายชั่วโมงในวัยเด็กเขาชอบเล่นเบสบอลมากและก็เล่นบาสเกตบอลกับอเมริกันฟุตบอลบ้างแต่เริ่มมารักบาสเกตบอลหลังจากที่เขาเล่นบาสเกตบอลเิงบอนลิง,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 งกับพีบ่และก็แค้ทุกครั้งไป พ่อของเขาเจมจอร์แดนเกิดถูกฆาตกรรมระหว่างเดินทางโดยโจ้นรถซึ่งรถที่ถูกล้นไปคือรถที่ไมเคิลซื้อให้จากการเสียชีวิตของพ่อทำให้เขาประกาศเลิกเล่นครั้งแรกก่อนจะกลับมาเล่นอีกครั้งที่ชิเกโกบูประกาศเลิกใช้เสื้อหมายเลข23ของเขาในการประกาศเลิกเล่นครั้งแรกของไมเคิล จากนั้นเขากลับมาเล่นใหม่โดยใส่เสื้อหมายเลข45ในช่วงแรกก่อนจะกลับมาใส่หมายเลข23อีกครั้งหลังจากไม่ขึ้นไปเล่นกับวอชิงตันวิสต์ทีมแมลม h ฮิตก็ประกาศเลิกใช้เสื้อหมายเลข23เช่นกันซึ่งเป็นการเลิกใช้หมายเลขโดยทีมที่จอแดนไม่เคยเล่นหรือเกี่ยวข้องแต่อย่างใด มีช่วงหนึ่งที่แมมมี่เกิดจรลาจนมีการหยุดการจรลาจนหนึ่งวันเพราะวันนั้นทีมชิคาโกบูที่จอแดนเล่นอยู่แข่งกับทีมแมมมี่ฮีทนายกเทศมนตรีถึงกับกล่าวว่าอยากให้จอแดนมาแข่งทุกวัน ไมเคิลที่จริงแล้วอยากใส่เสื้อหมายเลข45มากกว่าหมายเลข23ตั้งแต่เรียนไฮสคูลแล้วเนื่องจากไมเคิลมีพี่ชายของเขาเป็นฮีโร่เสมอมาและที่ใส่ไม่ได้ก็เพราะว่าเขาเรียนโรงเรียนเดียวกันและใส่เสื้อหมายเลข45ก็เป็นเสื้อของพี่ชายของเขาอยู่แล้ว เขาเลยตัดครึ่งหนึ่งของหมายเลข45ออกและออกมาเป็นเบอร์23จนถึงวันนี้

ลูกชูที่แมคคินถนัดคือลูกชูทเทดอเวและการลอ,อยตัวเข้าทำคะแนนทุกนัดที่ไมเคิลลงแข่งเขาเจะอากางเก่งบาสสมัยเรียนใส่ไว้หลังรถเสมอ Chas eight years in six ไมเคิลยังก่อตั้งศูนย์เจมส์จอแดนแอนด์บอยแอนด์เกิลับแอนด์แฟมิลี่ไลฟ์เซ็นเตอร์ซึ่งให้ความช่วยเหลือเด็กๆจากทั่วประเทศทั้งด้านชีวิตความเป็นอยู่การศึกษาและการอบรมทางด้านกีฬาแก่เยาวชนผู้สนใจโดยมึงละนิตีนี้ตั้งตามชื่อพ่อของเขาคือเจมส์จอแดนนั่นเอง Moment when you knew the shot was going in, and just that look when he turned around and came back towards the bench, and his, his teammates went over to him, and they were coming back as a group. That's the memory that sticks with me the most.